สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมซอฟต์แวร์ ให้ดู ครับ เริ่มต้นต้องรอมันโหลดก่อน
เป็นไงมา อ้าวตอนนี้ลงช่องอยู่เหรอ เป็นเกมที่เล่นง่ายมากเลยนะฮะ เขาเล่นตั้งแต่เด็กยันโตตอนนี้ เล่นตั้งแต่อนุบาลยันป สี่ กดเลือกก่อนเลยนะครับ เหมือนว่า โอ้ เขาเล่นได้ทุกอย่างนะฮะ เพราะเขาเป็นเพราะเขาโปรนี่เอง ใช่ครับคนที่
ผมมีผมไม่มีลิงก์ให้นะครับ คุณต้องไปหาโหลดเอาเอง
ใช่
โอ้ย
ดูดีครับว่าเขาจะเล่นโหดหรือเปล่าครับ เล่นได้กี่นาที หุยกระโดดสูงเหมือนกันนะเนี่ย โปรใช่ไหมครับ
เออตาย
ตาของพี่จะมาเล่นมั่งครับ
จบแล้วครับ
ยังครับยังครับ
เอามากิน
ขอเปลี่ยนตัวละครก่อนนะครับ ซื้อเลยฮะ โอ้ เจ๋งมากเลยนะครับ รู้แล้วครับ ไปเลยฮะ อะไรวะ
นี่คือความเร็วที่
ความเร็วที่เร็วที่สุดแล้วนะฮะ
ที่เราจะทำได้ ทุกคนอย่าลอกเลียนแบบ มันอาจจะตายเลยก็ได้ ถ้าคุณเล่นเกมนี้นะฮะ
ใช่แล้วครับโอ้ยล่วงแล้วแตกเลยครับ
เห็นไหม จะตายเหมือนคนนี้ นี่ผมชื่อม้าครับ ผมจะมาเล่นแทนจะ ได้
เออแตกอีกแล้วนะครับ น้องผมก็เล่นก้ากากครับ ไปเลยฮะ ขี่จรวดไปต่อเลยฮะ ถ้าทุกคนโปร จะไม่ดีนะฮะ เขาเรียกว่าการโกง แต่นี่ผมเล่นให้ดูไงฮะ ใช่ครับ โปรเป็นสิ่งที่ไม่ดีฮะ เพราะพวกผมกำลังจะหัวร้อนแล้วฮะ
โปรเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม แต่ลิงก์ผมไม่มีหรอก เพราะว่าผมขี้เกียจให้ ไม่มีใครอยากจะรับลิงก์ผมหรอก ไม่มีใครอยากเล่นเกมนี้ แน่นอน เออ
แตกอีกแล้วนะฮะ มาครับผมเล่นมั่งครับ ไม่ถึงอะไรผิดอีกเลย ดูโฆษณากันไปเรื่อยๆกันนะฮะ
มาพี่เรื่องอีกเหรอ
ตอนนี้ผมจะเอาจริงกันแล้วนะฮะ ผมจะไม่ใช้สูตรโกงเหมือนน้องผม นี่ผมจะเดินธรรมดาแหละ นี่ฮะ เดินเหมือนคนเร่ร่อนไร้บ้าน โดยที่ไม่มีอะไรเลย
ถ้าจบคลิปนี้ไปคุณต้องกด ไลค์ให้ถึงหนึ่งพันไลค์แล้วผมจะรีวิวบ้านให้ดูว่าพวกผมเป็นยังไง
ใช่ครับ บ้านพวกผมนี่ ต้องดีเยี่ยมยอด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 เยี่ยมเยี่ยมครับ
ดีเยี่ยมมากเลยนะครับ คุณสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์แปดหนึ่ง แค่นี้จบ เพราะว่าคุณขี้เกียจพูด
พี่ฮะ ผมจะเล่นยาวๆเลยฮะ เล่นเหมือนผมไม่ได้โปรนะฮะ แต่ที่พี่รู้ฮะ ผมโปรฮะ เพราะน้องผมเป็นคนโปรเอง
เพิ่งอบน้ำเมื่อกี้เอง
ไม่รู้เหมือนกันฮะ เขาบอกว่าผมยอดเยี่ยมฮะ โอ้ ผมได้เหรียญทองเฮ้ย
สเปร
ทองแดงสิครับ
ย์
ผมได้สเปรย์ฮะ
โสมน้ำหน้าแกไม่ได้เอ
ดูนะฮะ ว่าผมจะเล่นได้ดีแค่ไหนฮะ ผมเล่นและ
ถ้า ถ้าคุณกดถึงสิบไลค์เดี๋ยวผมจะอัดเกมอื่นให้ดูนะครับ
ผม
ถ้าถึงหนึ่งพันไลค์ผมจะ อัดคลิปบ้านให้ดู
รีวิวบ้านตัวเองฮะ
ทำไม แล้วจะ จบในตอนเที่ยง อัดไปเรื่อยๆ พอละขี้เกียจละ เกียจหาเกมอื่นหาเกมอื่นดีกว่า เกมนี้น่าเบื่อ
เล่นกันไปยาวๆนะฮะ เพราะเกมนี้เล่นได้เรื่อยๆฮะ
มันไม่มีสิ้นสุด
ใช่ครับ จนกว่าพวกเราจะเล่นจนเบื่อ
แล้วเราก็จะไปหาเกมอื่นนะครับ คนดู ทุกๆท่าน
ช่วยติด ช่วยติดตามช่องผมด้วยนะฮะ
แล้ว ห้ามกด dislike เด็ดขาด ถ้าคุณกด dislike ผมขอให้คุณโดนสาปไปทุกปี
ใช่ครับ เล่นกันได้ยาวๆฮะ เพราะตอนนี้มันเริ่มเร็วแล้ว เกือบไปแล้วนะครับ ที่เสียงแบบนี้ไม่ใช่เพราะอะไรฮะ เสียงน้องผมเองฮะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ
โน่จะได้กล่องแล้ว กล่องจากรูปตัวอักษร ของเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อุ๊ย รูปงงฮะ
นี่คือความจริงของพี่ ที่สุดน่าเบื่อ แต่ก็น่าเบื่อจริงๆอ่ะ ปิดกล่อง
น้องผมน่าเบื่อกว่านะฮะ
ที่น่าเบื่อกว่า
ดูฮะ ผมเล่นก็โหดจริงอยู่แล้วฮะ แต่อันนี้ผมเป็นคนเอาจริงฮะ
ตัง ตังได้แค่หกร้อยเอง
คุณเล่นได้ถึงพันเหรอฮะ โอ้เจ็บฮะ เจ็บ ขอโทษฮะ ลุงตู่
ตอนนี้ลุงตู่ไม่ได้ไล่ตามเรามาแล้ว
เล่นกันไปยาวๆนะ โอ้ย
อ๋อเขาจะอัด
ขอใช้กุญแจนะฮะ แตกอีกแล้วนะฮะ ก็ใช้กุญแจอีกรอบหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าเราเก็บกุญแจมาตั้งแต่ห้าสิบอัน เราเลยได้เราเลยเล่นได้เยอะ
ใช่ฮะ
ถ้าจบเกมนี้ไปผมจะไปอัดเกมอื่นนะครับ คนดูช่วยตอบมาหน่อยสิ เราต้องมาดูอัดเมื่อวานที่แล้ว ถ้าแกตายทานี้แกตาย แกตาย แกตายเลย ฉันจะเลิกอัดคลิป ฉันจะลง YouTube แล้วแล้วเพื่อนแกก็จะมากดไลค์ค่ะ
เล่นกันไปยาวๆนะฮะ ผมเล่นตานี้เสร็จเพราะ ใกล้จะเวลาจบคลิปกันแล้วนะฮะ โอ้แพ้ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ฮะ เจอกันใหม่
ในคลิปหน้า
สวัสดีครั
ดีครับ
บ
กดถึง ห้าพัน ไลค์ด้วย
คลิปแรกอะไรเลย อ้าว ดูดิ ดูดิ มีไหม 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 ขอดูหน่อย มีไหม